สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะมาชวนเพื่อนๆทำซุปเปอร์ตีนไก่ น้ำซุปกลมกล่อมรสชาติจี๊ดจ๊าดถึงเครื่อง ตีนไก่เปื่อยๆ สูตรนี้เด็ดแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ จะเป็นเมนูกับข้าวก็ได้ เมนูกับแกล้มก็ดี เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมต้มตีนไก่กันก่อนนะคะ ก็ตั้งกระทะใส่น้ำสะอาดลงไปต้มน้ำให้เดือดจัด น้ำเดือดจัดดีแล้วเราก็จะใส่เกลือแกงลงไปสักประมาณครึ่งช้อนแกง เพื่อให้ตีนไก่ของเรามีรสชาตินะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ตีนไก่ที่เราตัดเล็บ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยใส่ลงไปในกระทะ แล้วก็ต้มต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าตีนไก่จะเปื่อยได้ที่ตามที่เราต้องการค่ะ ระหว่างที่เรารอให้ตีนไก่ของเราเปื่อยได้ที่นะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของเครื่องต้มยำค่ะ เครื่องต้มยำของเราก็จะมีตะไคร้นะคะ นำมาทุบแล้วก็หั่นเป็นท่อนแบบนี้ค่ะ ใช้ตะไคร้อยู่ที่ประมาณสองต้นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นข่าค่ะ นำมาหั่นให้เป็นแว่นๆแบบนี้นะคะ จะใช้เป็นข่าอ่อนหรือข่าแก่ก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ หั่นให้เป็นแว่นๆแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะนำต้นหอมกับผักชีมาซอยให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพักส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ ตีนไก่ของเราก็เปื่อยได้ที่แล้วนะคะ ใช้เวลาต้มประมาณ สี่สิบห้า นาทีค่ะ พอตีนไก่ของเราเปื่อยได้ที่แล้วให้เพื่อนๆปิดแก๊สยกออก ตักตีนไก่ไปล้างทำความสะอาด แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นวิธีทำซุปเปอร์ตีนไก่ค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำสะอาดลงไปประมาณ หนึ่งจุดสอง ลิตร ต้มน้ำให้เดือด น้ำเดือดดีแล้วเราก็จะใส่ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด รากผักชี หอมแดง แล้วก็ซุปก้อนลงไปหนึ่งก้อนนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะใส่ตีนไก่ที่เราต้มเปื่อยดีแล้วนะคะ นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ก็ใส่ลงไปในกระทะได้เลยค่ะ การทำแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้น้ำซุปของเราใสหน้าตาน่ากินค่ะ พอเราใส่ตีนไก่ลงไปหมดแล้วนะคะ เราก็จะรอให้กระทะของเราเดือดขึ้นมาอีกรอบค่ะ กระทะของเราก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆปิดแก๊สได้เลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการปรุงรสค่ะ วิธีการปรุงรสนะคะ เราก็จะตักปรุงถ้วยต่อถ้วยเลยนะคะ เพราะว่าแต่ละคนอาจจะทานรสชาติที่แตกต่างกันนะคะ ก็จะใช้วิธีปรุงถ้วยต่อถ้วยค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาเตรียมปรุงรสกันนะคะ ก็จะใส่พริกขี้หนูสวนที่ตำพอแตกๆลงไปสำหรับความเผ็ดเพื่อนๆสามารถปรับได้ตามความชอบเลยนะคะ ตามด้วยชูรสแล้วก็น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นมะนาวสด จะได้มีกลิ่นหอมรสชาติดีแล้วก็อร่อยค่ะ ต่อไปก็จะใส่เป็นน้ำซุปลงไปค่ะ คนๆให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถชิมรสตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ พอรสชาติได้ที่ตามที่เราต้องการแล้ว เราก็จะใส่ต้นหอมผักชีลงไป คนๆให้เข้ากันอีกรอบค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ เราก็จะใส่ตีนไก่ที่ต้มไปเปื่อยๆลงไป ก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับวิธีทำซุปเปอร์ตีนไก่ น้ำซุปกลมกล่อมรสชาติจี๊ดจ๊าดถึงเครื่องตีนไก่เปื่อยๆ สูตรนี้เด็ดและก็อร่อยมากๆเลยค่ะ จะเป็นเมนูกับข้าวก็ได้ เมนูกับแกล้มก็ดี เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ